ผมบอกพี่วูดดี้เลยผมเนี่ยอยากรวยตั้งแต่เด็กเลย แล้วผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะคือถ้าไม่โกหกตัวเองอะอยากรวยทุกคน
ครับ
พี่วูดดี้ว่าคนติดพนันเลิกยากนะ
คือว่าที่สุด
มันช่วงนั้นเนี่ยเหมือนมัวเมาเลยนะพี่ มันเป็นออนไลน์ใช่ไหมบ่อนเปิด24 ชั่วโมง นั่งเฝ้าหน้าจอผมนะไม่ได้หลับไม่เคยหลับเต็มอิ่มสักคืน
มันเหมือนเป็นการเสพติดนะ
เสพติด โรคที่คนไทยป่วยมากที่สุดพี่วูดดี้คิดว่าโรคอะไร
โรคนี้สิ
โรคซับจาง
โรคซับจาง
ครับ
เป็นกันเยอะ
มันคือโรคเนี้ย
จากคนที่ติดพนัน ติดลบชีวิต ทำงานหาเช้ากินค่ำมันไม่ไปไหนสตั๊กอ่ะไม่ใช่แค่ติดพนันนะชีวิตติดอยู่กับที่อ่ะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งวันนี้มี100 ล้าน มัน เกิดอะไรขึ้น